นี่คือถังน้ำนะคะ ถังน้ำเราจะเอาไว้ใส่น้ำสำหรับซักผ้าถูพื้นหรือว่าผ้าคีริ้วต่างๆค่ะ เวลาเราใส่น้ำนะคะ เราก็จะใส่ประมาณครึ่งถังเท่านั้นนะคะ เพื่อไม่ให้มันหนักเกินไป แล้วก็ไม่ให้น้ำล้นตอนที่เราเอาผ้าลงไปซักนะคะ คราวนี้เวลาที่เราใช้ไปเนี่ย น้ำมันก็จะเริ่มดำนะคะ ถ้าน้ำดำต่อให้เรายังถูห้องไม่เสร็จนะคะ เราก็ควรที่จะมาเปลี่ยนน้ำเพื่อไม่ให้มีสิ่งสกปรกในน้ำนั่นเองนะคะ แต่ถ้าในกรณีที่เราใช้ถังน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว พอเราเทน้ำทิ้งเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะยังมีเศษฝุ่นอยู่อย่างนี้นะคะ เราก็ต้องล้างถังน้ำด้วยก่อนที่จะเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย
อ๋อตอนนี้พี่ถึงอยู่ปหนึ่งเหรอครับพี่
แบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปคว่ำให้เรียบร้อยค่ะ